ชุมชนของเรา มาค่ะเด็กๆ มารู้จักความหมายของคำว่าชุมชนกันดีกว่าค่ะ ชุมชนหมายถึงกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในอาณาเขตบริเวณเดียวกัน มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด มีฐานะและอาชีพที่คล้ายคลึงกัน มีลักษณะของการใช้ชีวิตร่วมกัน มีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ตั้งแต่ระดับครอบครัวไปสู่ระดับเครือญาติค่ะเด็กๆ ไปค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาไปท่องคำคล้องจองนะคะ คำคล้องจองหน้าที่ของคนในชุมชนค่ะ หน้าที่ของผู้คนในชุมชนมีมากมาย ตำรวจจับผู้ร้าย ครูหญิงชายสอนนักเรียน ชาวนาก็ทำนาเด็กนั้นหนาก็อ่านเขียน แม่ค้าตั้งหน้าเพียรขายข้าวของตามต้องการ พระเณรชีทุกคนหมั่นฝึกฝนสอนชาวบ้าน ผู้นำพิธีการชาวบ้านทำพิธี เจ้าหน้าที่อนามัยรักษาไข้ไม่หลบหนี ทุกคนต่างทำดี ตามหน้าที่ทำเอ่ย ค่ะจบไปแล้วนะคะสำหรับคำคล้องจองหน้าที่ของคนในชุมชน เด็กๆ อย่าลืมส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้คุณครูมิ้มชมบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูมิ้มต้องไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ ช่องครูมิ้มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ